สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องสีพาสเทลนะคะ สีพาสเทลหรือสีแฟชั่นนะคะว่าทำยังไงให้สีได้ดังใจลูกค้านะคะและได้ดังใจ ช่างผมนะคะคุณต้องรู้ก่อนว่าสีพาสเทลหรือแม่สีหรือสีแฟชั่นนั้นนะคะเป็นสีที่ มีความใสนะคะเม็ดสีหรือโมเลกุลนั้นเล็กมากเพราะฉะนั้นพื้นที่จะทำสี แนวแฟชั่นหรือแนวพาสเทลให้ได้พื้นผมจะต้องอยู่ในระดับ แปด เก้า สิบ ขึ้นไปเท่านั้นนะคะย้ำพื้นจะต้องอยู่ใน แปด เก้า สิบ ขึ้นไปเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสีพาสเทลสีโทนเทาหรือสีแฟชั่นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเจลนะคะ สีเจลต่างๆไม่ว่าจะเป็น treatment color ต่างๆนะคะ หรือ สี permanent หรือสีที่ผสมไฮทีนี้ถ้าเราได้พื้นแล้วนะคะฟังนะคะถ้าเราได้พื้น แปด เก้า สิบ แล้วเนี่ย ถ้าเป็นสีที่มีไฮโดรเจนนะคะให้คุณใช้ไฮโดรเจนเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพื่อให้เม็ดสีเกาะแน่นนะคะส่วนเป็น treatment color หรือสีเจลเราจะไม่ใส่นะคะเราจะไม่ใส่ไฮโดรเจนนะคะ รุ่น permanent ที่เป็นแม่สีนะคะรุ่น permanent ที่เป็นแม่สีให้คุณผสมกับ treatment หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เข้าด้วยกันนะคะอ่ะฟังอีกทีนะคะการทำสีแฟชั่น หรือสีพาสเทล ปรับพื้นให้ได้ระดับ แปด เก้า สิบ เท่านั้นถ้าเป็นสีที่มีไฮโดรเจนตัวนี้สีพาสเทลให้ผสม สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะให้ผสม สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าเป็นแม่สีนะคะที่มีแอมโมเนียให้ผสมทรีทเมนต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณต้องการความสว่างให้เททรีทเมนต์ลงไปก่อนบีบแม่สีลงไปคนคนคนดูว่า แล้วก็ทา test สีว่าได้ประมาณไหนก็พอถ้าอยากได้เข้มก็เติมแม่สีไปอีกนะคะส่วนสี treatment color สีเจลสีแบบที่ไม่มีแอมโมเนียพวกนี้ไม่ใส่ไฮโดรเจนนะคะพื้นดำหรือพื้น มากกว่าระดับแปดไม่ติดและไม่สวยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ